กราบสบายดีเด้อพี่น้องเมื่อถึงหมองทุกบอด ว่าสิเป็น เอฟ ซี ฝั่งไทยฝั่งลาวก็กราบสบายดีเด้อพี่น้อง ว่าสิเป็นในประเทศนอกประเทศก็กราบสบายดีพี่น้อง บัดนี้มาฮอดเฮือนสาวจ่อยเลยพี่น้อง มาอัปเดตพี่น้อง มื้อนี้ได้อันผัดเห็ดปวกมาสู่นางกินพี่น้อง กับข้าวผัดตอนเช้าพี่น้อง สิมาอัปเดตให้สร้างก็มาแต่เช้าอยู่เลยเนาะ <coughs> เข้าใจ
สวัสดีพี่น้อง เป็นยากไปเลย
ขอโทษขออภัยสะจ่อยว่ะ ก่อนที่จะกินข้าวสิมาเบิ่งพี่น้อง ถ่ายเข้ามาสร้างมุ้งเลยเด้อพี่น้อง ไปกินข้าวกันพี่น้องจะสิอัปเดตพี่น้องเบิ่งนำกัน ยาย
ไปเลยพี่น้อง อืม อืม
จ้า ได้เห็ดปวกมาสู่กิน
แม่น
ยายกับพอดีกินข้าวพอดีกินพร้อมกันเลยพี่น้อง
อืม
มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกัน
พี่น้อง
จ้าจ้าพี่น้อง แซ่บๆหน่อย ทำบ่เคยกิน
แซ่บๆพี่น้อง ไปพี่น้อง กินนำกัน มาฮอดเรือนนางแล้วพี่น้อง
แต่ทำบ่เคยกินพี่น้อง
กินเลยค่ะ
พี่น้องเด้อ
รอบสองพี่น้อง
เริ่มเผ็ดพี่น้อง
ครั้งแรกอันเห็ดกับข้าวมันคือสะจ่อยพี่น้อง
แน่
ผัดเห็ดปัว มากินเพื่อนนาง ขอข้าวมันข้าวจ่อย
ข้าวซาจ้า มื้อนั้นไปกิน อยู่เฮือนมามื้อแซ่บเนาะ
ผัดเห็ดเม็ด
มันเป็นน้องเอา
ผัดกะเพราพี่น้อง
แม่น
เอ๊ะ
แกงก็กินแล้ว
โอ้
ส้มก็กินแล้วพี่น้อง ยังแต่ผัด ก็เลยผัดกินมา
อากาศดีลมแห้งเลย
มานั่นไปในเมืองเนาะ อืม
แค่นะแค่กับเจ้า แค่แค่นะ นี่ข้าเจ้าหลง มาแล้วนะ
เขาจอดกินมาแล้วบ่
แม่
เอาน่ะแล้วอยู่ได้
เอา
นะ
เอา
พอจ้ะ
เอาซื้อมา
พอสไลด์อันไปทำงานอยู่ไทยเนาะพี่น้อง ไปเคยไปทำงานกรุงเทพกินกินข้าวเจ้าไปสิบปี ก็เลยกินแล้วไปแรกๆก็กินหมดแล้วนะครับ
แต่กินเครื่องขัดจ้าอยู่ได้เนาะ ประสบการณ์จะคือเก่า
กินข้าวแล้วสิอัปเดตให้สร้างเบิ่งเนาะ ตอนนี้เพิ่นกำลังมุง
อืม ก็แซ่บเนาะ
มาเลยกินข้าว แม่ถาพาม
มาขาข้ามมาเด้อ สวัสดีพี่น้องนะ
สบายดีพี่น้อง
อืม
มาถาพาม ขึ้นหล่อใช่พี่น้อง
นี่นะ บ่บ่ได้เฮ็ดแต่เฮ็ดพี่น้อง
มางามบ่
มันยากบ่
งาม
คืองามมั้ง มันไม่เท่า
เอาเลยแหละ
แต่เฮ็ดอืม
ผัด
ผัดเห็ดปวก
เห็นเจ้าจอยกับมีแห้ง บ่ได้เมาน้ำกันแล้วห้องก็ดีเนาะ
บ่เฮ็ด บ่เฮ็ดแต่เฮ็ดตัวเนาะ
โอ้ย
มันห่างกันเฮินห่างกันหลายเลย
แม่
สิเฮิงห่างนี่ก็คือเก่าแหละ
คือเก่าอะไรพี่น้อง
บ่ได้เมาคือเก่าเลยแต่กินงูไหนยังบ่เห็นเอิ้นซะ
เมื่อไหร่
มื้อนั่นดิ
เมื่อไหร่เลย
ได้ยินแต่เอ๊ะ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 อยู่
บ่เอาละ
เอาเวลาละ ยังไม่ได้กินเลย
อยู่นั่นเด้กินต้มเป็ดนั่นเด้
อ๋อ
เพิ่นก็นอนยามอยู่ในนี่
เอาเจ้าอยู่นี่ติเท่า
เออ
อ้าวเขาบ่ได้พูดเลยพี่น้องว่าเพิ่นจะเล่นนะ
ฮะ รู้ว่าเพิ่นมายาม
แม่น
ยังสิมีอยู่เท่า
เออนั่นว่า นั่นก็บ่พูดนะเออ
แล้วห้องน้ำก่อน
และ และน้องแม่ของน้องก็จัดจัดให้ ข้ามกินพี่น้อง
จัดแต่จัดหน่อยบ่ได้เด้อจัดหลายๆเบิ่งแต่ท้อง
เออ
เหี่ยวลงแหละ
จัดไปพี่น้อง
ทำมือบ้านเฮาเนาะ
อืม
จะพ้นอยู่เนี่ย ก็มือสอง
โอ้โหเนาะ
ถ้ายินแต่เสียงป่าเฮาอะ คิดว่าอัน คิดว่าอัน
แขกใช้ไอให้ทางอื่นบ่
บ่คิดว่าบ่แจ้งมันน่ะนาจารย์เลย
แม่
โอ้โหเด้ก็มี คุณมือนี่ก็น่าสวยตารวยแหละ
อืม
เลยลืมกัน
เหมือนเริ่มพี่น้องเนาะฮักกายกลับไปไปไปมาๆเนาะเห็นหน้ากันกัน
จักไปได้ใส่เองเว้นเห็น
ทานไปพี่น้อง
ไปก่อนพี่น้องไปเวียกก่อน
อืม
จ้า
ไปเอาผลพี่น้องนะ รู้สึกเป็นยังไงบ้าง เรียบร้อยพี่น้อง
อืมพี่น้อง รถต่อเบิ่งสร้างพี่น้องเห็นเรือน
แน่ จะเชื่อกินเยอะๆนะตาจ้ามันจะมีแรงของฉัน
ให้แกงให้ปวก ชิมก่อนคำหนึ่ง จ้า หืม แกงบ่
การเฮ็ดบอกกับลูกขายบอกพี่น้องแต่ว่า ขอโทษขอไปพี่น้องเนาะ
ให้ปวกออกไลน์น้องจอย
แม่
เอาอยู่โคก
เมื่อพิภาษาพี่น้องเอ้ย บอกพิภาษามันออกลาเขาว่าคนนี้เขาว่า
เออส่งไปบ่ ไป
นักก็อยากไปแบบนั้นนั่งอยากลาย
ไป ไป
ข้าวก็ยังบ่กินนะ
อ้าว
อืมบอเวลานักมันละบอกพี่น้อง
ให้ก็ตามบอกเลย
เนาะยายเนาะ
เฮ็ดบอลล้านได้พี่น้อง
ไล่กับบอกใจกินพี่เนาะ
น้ำมันจะจมนะครับประธานทราบนะ
บ่กล้าเขาทั้งอย่าง
คันจักแล่นเอาบ่เห็นเนาะ ถ้าจะว่าไปเก็บน่ะบ่กินได้พี่น้องกินได้ปะ
มาแล้ว
บอพี่น้องแต่เราคนเขาสิกินพี่น้องเขาแซ่บได้
แม่ได้แต่เพิ่นก็บ่ว่าเพิ่น ส่วนให้ไผบ่อยากก็บ่กินเนาะ
แล้ว เราคนก็สิแซ่บพี่น้อง จะไปไหนมา
ว่าพี่น้อง สร้างกำลังมุ่งแล้วพี่น้องกินข้าวแล้ว เบิ่งสร้างมุ่งก็ สร้างก็สิใส่ช่องลมให้อยู่ เอฟ ซี เพิ่นถามมาว่าซะจอย ห้องน้ำซะเจ๊กแล้วห้องน้ำซะจอยบ่มีช่องลม จัดไปพี่น้องสร้างเพิ่นว่า เดี๋ยวเพิ่นสิใส่ให้
ได้ได้ได้
มุงหลังคาพี่น้องตอนนี้สร้างกำลังเฮ็ดห้าง ที่เฮาจ่ายค่าเงินสร้างไปเมื่อวานเนาะพี่น้องเฮาก็สิบอกพี่น้องว่าว่า อัน เอาให้เพิ่นก่อนพี่น้องเพิ่นเฮ็ดให้เบิดทุกอย่างเลยพี่น้องทั้ง หลังคา เอฟ ซี เพิ่นถามเข้ามาว่า จ่ายเงินสร้างเลยหลังคาสร้างบ่มามุงให้บ่ มุงคือเก่าพี่น้อง
แล้วแล้ว
แต่เพิ่นเป็นห่วงยันซะจ่อยบ่แลห้องน้ำพี่น้อง
หลวงพ่อเจ้า
เด้ บ่หัวค่ะพี่น้องเพิ่นมามุงให้แต่เฮาจ่ายเพิ่นไปก่อนคืออัน มีแม่ใจดีเพิ่น ฝากค่าสร้างมาให้เนาะเฮาก็เลยมอบให้เพิ่นก่อนนะนะพี่น้อง จังได้ก็เพิ่นก็มุงให้เรียบร้อยเฮ็ดให้เรียบร้อยทุกอย่างนะพี่น้อง เหลือแต่สาบพี่น้อง
เออ เออเอาไว้
เด้พี่น้อง
เสื้อผ้าวะ
แล้วแต่สาบมื้อนี้สร้างว่าสิสาบ
ว่ามัน
มื้อนี้บ่แล้วดอกเนาะสร้าง อาจสิเป็นมื้ออื่นพี่น้องค่ะบ่แล้วกัน มาซะจ่อย
แม่
นางว่าได้สำนิกะโอ้ยนางว่า
พอใจจ้า
พอใจละจ้า สักโคกคนเอามาให้เลยเนาะ พระจอยลองไปนั่งดู สมมตินั่งเห็นอะไร
ได้ ได้ครับ
มาพี่น้องเฮือนนั่งนะสะพอนเงาแท้เงี้ยงแหวนก็ได้ <laughs>
นางบักชอบจ้าถ้าโอ้นางบักคักน้องนางเลยนะ
ได้แล้วค่ะ พระจอยลองนั่งให้
ครับพี่น้องอืมไม่ใช่นักกับคนนี้เลยพี่น้อง
อย่าไปเหยียบนะมันสิตกมันสิแตก คือไปนั่งซะจอย
นางบอกเคยไม่แต่ยื้อเอาได้นักกับโก้เอาพี่น้อง
นั่งกับปวดแห้งๆนั่งจังลงจังเขา
บอกทำเบียงบอกคักพี่น้อย
คากคากแห้งกับคาก เมื่อนั่งเก้าอี้ บ่คากก็เปลี่ยนไว้เฮา ย่าสิมางตัวนั้นมาหาอยู่เพื่อน
มาเอาตัวเก่าก็ได้พี่น้อง แล้วถ้าฮักก็คือพี่น้องนั่นนะ
<laughs>
คือมันหนักก็ได้พี่น้องแต่คือกันทีนี้
เออได้คือกัน
แม่
โอ้ยไปไปไปเคยสานังกันนั่น
นะ
โอ้ย
เออเคยมาจ้า
นั่งได้ไหนนั่งได้ไหนนั่งมาด้วยนะ
เอา
เออดังให้สร้างมึงเนี่ยสร้างมานั่งก็ได้
เรียบนางนี่แล้วนี่
โอ้ยไปเคยมากับมันไปแล้
ว่า
<laughs> ระวังแตกด้วยจอย
ว นั่งยัง
ฮะ
นั่งขี่นะ นั่งนั่งแบบว่าก้นโต๊ะของจะรถไหน
เออ นี่แบบนี้สบายดิ
โอ้ยเดี๋ยวนะ
เออ
เออ
แต่มันจะเอามาอย่างนอกนี่เนาะ
ทำเคยนั่งพนักแต่กรุงเทพจ้า
อ่ายายนั่งเนาะ แต่หัวสำหรับคลิปนี้ฮะก็ซิล่าแล้วพี่น้องพอกันคลิปหน้าพี่น้อง อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจ๊กับเราด้วยพี่น้อง
บายพี่น้องบาย
ขอบคุญขอบคุณลวงหน้าไปแล้วซะจ้อย
ครับจับกับพี่น้องขอบคุณน้องนะจ้า
ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านทานด้วยพี่น้องที่เข้ามารับเบิ่งรับส้มซ่องเจ๊กับ
อ่า
นี่
เราซะจ้อย
โควิดมันสิไป
ขอบคุณค่ะก็ให้ทุกคนอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยร่ำรวยพี่น้อง
จ้า เก่าเด้อพี่น้อง